มาอีกแล้วครับ เซเว่น แกงเห็ดจากเซเว่นครับ ตัดเลย โอ้ย กรรไกร ไม่เป็นใจเลย น้ำเราต้มมาแล้วนะครับนี่ เขาบอกให้ใส่อะไรวะ นี่บวบ แล้วก็ ใส่ฟักทองไปก่อนนะครับ แล้วก็ จะมี นี่ โอ้โห น้ำอย่างข้นเลย เดี๋ยวฟักทองยังไม่หมด ก็จะลำบากลำบากหน่อยนะ บึ้ม ต่อด้วยอ้าว น้ำปรุงสูตรพิเศษ จริงก็จะมีที่ฉีกอยู่นะครับแต่ ว่า โอ้โหปลาแดกนัว โอ้โหน้ำ <laughs> ทำไมน้ำมันเยอะอย่างงี้วะ ปรับปรับปรับเตานิดนึง เราจะต้มไม่สองนาทีนะครับ และแล้วเวลาก็ผ่านไปสองนาทีแล้วนะครับ โอ้ หอมหอม มันใส่เห็ดทั้งหมดลงแล้ว เบอร์ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ช้อนไม่ได้ แล้วเราก็ต้มต่ออีกหนึ่งนาทีครับ และแล้วแกงเห็ดของเราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวปิดเตากัน ร้อนหน้าเหลือเกิน โอ้ ว้าว เตรียมข้าวมาด้วย <laughs> เป็นการกินแกงเห็ดแคปซูลแคปซูลครั้งแรกนะครับแกงเห็ดเซเว่น อือหือ อืม ร้อน
อ๋อ ไม่ใช่ว่าอร่อยอะ
อร่อยจริงอร่อยจริง โอ้อร่อยจริง เดี๋ยว ขอลองกับข้าวหน่อย เป็นแกงเห็ดที่เป็นแกงเห็ดจริงๆไม่ได้อวยนะ เซเว่นไม่ได้จ่ายตังค์ให้ด้วย เพราะทำมาดีมาก อร่อยจริง
อะไรวะ
แกงเห็ดเซเว่นครับ โอ้ยอร่อยจริง
เอาเอาสักชิ้นหน่อยสักชิ้นหน่อยอ่ะผมจะซดน้ำอ่ะ
แหม
สักชิ้นนะ
แม่งร้อน แกงเห็ดเดี๋ยวจะว่าไม่มีเห็ดนะครับนี่เห็ด เอากัน อื้อหือ โอ้ยโอ้ย
เอา
โอ้ยร้อนจริง อืม อร่อย สำหรับท่านใด ที่อยากกินนะครับ ต้องไปซื้อที่เซเว่นแล้วมาต้มเอาเอง เป็นแกงเห็ดที่เป็นแกงเห็ดจริงๆรสชาติเด็ดมาก ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบุย